วันนี้แม่พามาเรียนช่างซ่อมไฟฟ้าเบื้องต้น เริ่มเรียนวันแรก อาจารย์ก็สอนให้รู้จักการอ่านค่าสีของตัวต้านทาน โดยใช้ Resistor Code Calculator จากนั้นก็ให้หัดบักกรี ลงแผ่น พี ซี บี เป็นการฝึกหัดใช้หัวแรงกับตะกั่ว หลังจากนั้นก็ได้หัดซ่อมพัดลม โดยมีลุงหน่อยกับอาโรจน์เป็นพี่เลี้ยง
จนมันเข้าบดินทร์ได้อะ ไปเรียนใหม่ไปสอบไปสอบเข้าบดินทร์เนี่ย เห็นไหมเขาเชื่อผม
รู้จักบดินทร์ไหมลูก
รู้จักโตเด็กบดินทร์นี่ดาราเยอะ เอาให้ได้นะอย่าลืมนะลาดกระบังเนี่ย วิศวะเลยทำให้แม่ดูแม่เราชอบยอดสมัยลุงเนี่ยโดนดูถูกปั๊บนะลุงเปลี่ยนสู่พฤติกรรมตัวเองเลย เนี่ยไม่ต้องมองหน้าเนี่ยเคยเห็นว่าคุณคุ้นหน้า
พัดลมตัวแรกใส่ผิดอีอีอีแก้ ใส่กลับด้าน แล้วก็ทำต่อจนเสร็จ เสร็จเร็วเลยได้ทำต่อตัวที่สอง ตัวนี้ยากกว่าตัวแรก อาโรจน์สอนวิธีตรวจสอบพบว่าฟิวส์ขาด เลยต้องแกะออกเพื่อเปลี่ยนฟิวส์ แต่วันนี้ทำไม่เสร็จว่าจะมาทำต่อพรุ่งนี้ วันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านมากๆ ผมสนุกมากๆเลยครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ